สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดต จันประกายดาวนะคะ ชุดแรกนะคะที่เราทำการโยกย้ายนะคะ ตอนแรกนางอยู่ในร่มนะคะ ชุดนี้เราย้ายมาอยู่ให้เจอแสงแดดนะคะ หรือว่าอยู่แบบว่าลำไรนะคะ มีแดดส่องถึงนะคะ ตอนนี้สีนางค่อยกลับมาแล้วนะคะ ตอนแรกที่นางอยู่ในร่มนะคะ ใบนะคะก็แทบจะไม่มี ลายเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ จันประกายดาวนะคะ หรือว่าต้นไม้หลาย ๆ ตัวนะคะ ควรให้นางได้รับแสงแดดบ้างนะคะ แสงแดดจะทำให้ สีของใบนะคะ มีการ ปรับเปลี่ยนมีความสวยขึ้นแล้วก็จะมีกระถางนะคะ วางกันกระเกะระกะเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า หลังจากที่เราไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ มันก็จะแบบว่าวางกันไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางนะคะ แล้วก็จะมีพวกบอนสีแล้วก็มีไม้อื่นๆนะคะ ปะปนกันไปกระถางนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมลูกน้อยออกมานะคะ อันนี้นางโดนเชื้อรานะคะเพื่อน ก็จันประกายดาวทั้งหมดนี้นะคะ เราจะทำการยกยอดให้หมดนะคะ เพราะว่ากิ่งก้านนางเริ่มมีความแบบสูงแล้วนะคะ แล้วก็ทำการตัดยอดชำใหม่ได้นะคะ แล้วนางก็จะแตกลูกมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ แถบนี้นะคะมีทั้งบอนสีนะคะ แล้วก็พวก เสน่ห์จันทร์ต่างๆ หรือว่าไม้ใบต่างๆนะคะ ตอนนี้เราเริ่มมีการขยับที่ออกมาตั้งให้ได้แสงนะคะ แล้วก็ไม้พวกนี้นะคะจะเป็นบอนสีที่เคยยุบตัวไปนะคะ นี่ก็จะหลงเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ เหลือไม่กี่ตัวนะคะ แต่ว่าหัวของเขานะคะก็ยังอยู่นะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ บอนสีก็เริ่มแตกหน่อนะคะ ออกหน่อออกใบมาให้เห็นแล้วนะคะ จากที่ว่ายุบไปหลาย ๆ ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นชายชนนะคะ อยู่ในร่มมากเกินไปนะคะ นางไม่ค่อยออกสีนะคะ ตอนนี้นางแตกใบใหม่มาก็ค่อนข้างให้สีได้สวยเลยนะคะ ทุกคนก็มีบอนสีหลาย ๆ ตัวนะคะ ยุบไปแต่ไม่ตายนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็อัปเดตกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัส